สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าได้ยินเสียงครูปุ้ยไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ไม่ได้ยินเหรอได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ ได้ยิน
เดี๋ยวคาบที่หนึ่งอ่ะมันจะเป็นปฐมนิเทศเนื่องจากว่าเรามีหนุ่มๆนะคะมานั่งอยู่กับครูปุ้ยที่ห้องนะพวกหนูอาจจะไม่เห็นเขาอยากเห็นไหมคะ <laughs> มีหนุ่มๆของเรานะคะเป็นตัวแทนมาตอนนี้นั่งอยู่ต่อหน้าครูปุ้ยประมาณห้าคนนะส่วนพวกเราก็ดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านเข้าเรียนทุกคาบนะคะเหมือนเดิมที่เคยเรียนเมื่อเทอมที่หนึ่งจะได้จบทุกคนอ่ะคราวนี้ใครยังไม่เปิดกล้องเปิดกล้องมาเจอหน้าจริงๆเพื่อนๆที่อยากอยู่โรงเรียนก็อยากเห็นนะพอดีจอไม่ขึ้นอ่ะเดี๋ยวพูดพูดรวมกันกับในห้องไปเลยนะเมื่อกี้ครูบอกบอกเพื่อนๆที่มาเรียนแล้วเรื่องของการเรียนคือชั่วโมงแรกอะมันไม่ได้มีอะไรก็คืออยากจะฝากม หก ซึ่งตอนนี้ม หก อะนักเรียนที่เกรดที่ติดอะแล้วมันอยู่ที่หนึ่งกว่าๆแล้วแล้วพอมันติดอะเราครูจอยจะส่งเกรดเข้ากระทรวงมันมันไม่สวยหรูดังนั้นจะฝากแม้กระทั่งใครที่ไม่ได้นั่งอยู่ในห้องห้องที่โรงเรียนกับครูปุ้ยนะที่อยู่ในหน้าเนี้ยค่ะเปิดกล้องขึ้นมาแอนโมเมหงหงจุนนิวเสมาค่ะเปิดมาให้หมดมีใครที่คุณครูส่งได้ส่งผลการเรียนไปให้แจ้งเรื่องการประกาศผลการเรียนนะคะเด็กๆครูไปส่งไปวันนั้นคุณครูอ่ะส่งไปให้ผู้ปกครองแล้วก็บางคนที่คุณจำคุณครูจำหน้าผู้ปกครองหนูไม่ได้คุณครูก็จะส่งเช่นนาเดียเนี่ยส่งให้นาเดียนะคะทุกคนจะได้ใบเกรดแล้ว แต่คนที่ยังไม่ได้ให้หนูติดต่อที่ที่ห้องอำนวยการเป็นรายบุคคลไปนะคะคุณครูก็จะส่งเฉพาะนักเรียนที่มันมีใบรายชื่อในปึกเพื่อให้นักเรียนนะมีใครยังไม่ได้ที่ที่ไลน์มาถามส่วนตัวติดต่อที่ห้องอำนวยการได้เลยนะคะส่วน นักเรียนที่ จะ ติดต่อเรื่องขอโควต้า หรือ ที แคส รอบแรกๆที่ยังไม่ได้ขอปพ แล้วก็ยังไม่ได้ขอใบรับรอง มันจะมีใบรับรองที่เป็นภาคภาษาไทย กับภาคภาษาอังกฤษ อ่ะบอกข้างในหนุ่มๆนี้ด้วยภาคภาษาไทยกับภาคภาษาอังกฤษขอกันหรือยังคะ จะขอกันไหมคะลูกปพใบรับรอง ซ่อมก่อนเนาะโอเค <laughs> อ่า <laughs> สาวๆหัวเราะ <laughs> จริงๆพวกนี้อยากเห็นพวกเราขึ้นจอนะแต่กูว่ามัน MacBook มันน่าจะไม่ยอมให้เรา เรา ฉายอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้น มันน่าจะบล็อกตรงนี้ไหมไม่แน่ใจอะนะคะ เดี๋ยวใครที่จะขอให้เข้ามาขอแล้วก็เขียนคำร้องวันนั้นเห็นผู้ปกครองใครสักคนต้นน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือเสมาเข้ามาขอเป็นภาพภาษาอังกฤษจริงๆหนูสามารถขอได้สองเวอร์ชันนะคะแล้วหนูก็ติดต่อห้อง ห้องในการอ่ะแล้วหนูก็ติ๊กว่าหนูจะเอาเวอร์ชันไทยหรือเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะนักเรียนที่ออนไลน์อยู่ที่บ้านเราจะใช้วิธีการส่งงานในไลน์ เหมือนเดิม ในทุกรายวิชาเหมือนเดิมนะคะส่วนนักเรียนที่มา onsite ที่โรงเรียน นะเราจะส่งงานกันเป็นเล่มๆวิชาไหนเป็นสมุดเราก็ส่งเป็นสมุดในรายวิชานั้นๆคุณครูจะใช้วิธีการเดินสอนตามคาบเช่น คาบต่อไปเนี่ยจะเป็นคาบของครูรุ้งอย่างเงี้ยค่ะครูรุ้งจะเดินเข้ามาสอนที่ห้องนี้แล้วครูรุ้งอ่ะจะฉายจอขึ้น กับเพื่อนๆที่บ้านแล้วพวกเราก็จะดูในนี้ ซึ่งหนูสามารถถามคุณครูประจำวิชาที่เข้ามาในห้องนี้ได้ว่าหนูตามงานหนูทำได้ถูกไหมสำหรับนักเรียนที่ onsite นะคะส่วนนักเรียนที่ออนไลน์หนูก็สามารถเปิดไมค์ย้ำนะหนูปิดไมค์อย่างเงี้ยถ้าหนูมีคำถามหนูเปิดไมค์มาถามมัธยมปลายของเราจะ onsite กับออนไลน์พร้อมกัน งงที่ครูปุ้ยพูดไหม ปกติเราจะออนไลน์พร้อมกัน ทั้งห้องใช่ไหมลูกคราวนี้ด้วยความที่มันมีเด็กมา onsite ก็คือหนุ่มๆของเรานะคะ onsite ที่โรงเรียนมันจะถูกฉายพร้อมกัน เด็ก onsite ก็จะเรียนที่โรงเรียนขึ้นจอเดียวกัน แล้วก็เด็กออนไลน์ก็จะออนไลน์อยู่ที่บ้านแต่คุณครูที่เข้ามาสอนในแต่ละรายวิชาก็จะมาที่ห้องเรา นะมันมันจะมีวิชาที่เราจะต้องแยกกันห้องหนึ่งกับห้องสอง ห้องหนึ่งที่เวลาหนูเรียนวิทย์ อ่าสำหรับเด็ก onsite หนูก็จะแยกห้องกันค่ะ มันจะมีห้องชั้นบนสำหรับม หก ของเราห้องม หก เราจะเป็นห้องนี้กับห้องข้างบน ถ้าเป็นของสกอตกับกลุ่มละพีที่เรียนวิชาภาษาจีน เราก็จะถูกแยกกันนะ หนูต้องดูตารางอันใหม่ที่ครูปุ้ยให้ไป อ่า แล้วหนูก็ดูห้องด้วยว่าหนูตกอยู่ที่ห้องไหน แล้วหนูก็นั่งประจำอยู่ที่ห้องนั้น นะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ส่วนคนที่อยู่ที่บ้าน หนูตัดสินใจเลือกออนไลน์ นั่นหมายความว่า หนูต้องรับผิดชอบตัวเองเหมือนเดิม ใครที่ไม่เข้าเรียนผลการเรียนของหนูจะติดเหมือนเดิม และไม่ส่งงานคะแนนของหนูไม่ถึง คะแนนหนูจะ drop ลงมาอ่ะคุณครูขอดูมือคนที่ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เมื่อเทอมที่ผ่านมายกมือค่ะ ยกมือด้วยสติกเกอร์ <laughs> มีมีหนุ่มๆยกมือด้วยนะ <laughs> อ่า เก่งมาก มี สี่จุดศูนย์ หลายคน อืม หลายคนเลย อ่ะคุณครูถามนักเรียนที่ไม่เคยสัมผัสคำว่า สี่จุดศูนย์ศูนย์ แต่เทอมที่ผ่านมาหนูได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ขอหนึ่งคน ขอหนึ่งคน มีใครบ้าง ที่เรียนมาไม่เคยได้ สี่จุดศูนย์ เลย ที่เทอมที่ผ่านมาได้ สี่จุดศูนย์ นะคะ หง หงหรือเปล่า อ่ะเปิดกล้องมา อ่ะ หงใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ่า หง อ่ะ คุณครูจะยก case study หงให้ฟังทั้งเด็กในห้องแล้วก็เด็กออนไลน์ ถามว่าเวลาเรียนจริงๆอ่ะหงตั้งแต่เรียนมาจนถึงม หก ได้ สี่จุดศูนย์ มาบ้างไหมคะ ยกเว้นเทอมนี้นะ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก หนูรู้ไหมว่าทำไมหนูถึงได้ สี่จุดศูนย์ สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์ให้เด็ก onsite ฟัง
ตอบคำถามเหรอคะ
<laughs> อ่า เข้าเรียนส่งงาน ตอบคำถาม จริงๆอ่ะมันมันง่ายมากเลยนะนักเรียน เข้าเรียนทุกคาบ ส่งงานตรงต่อเวลา ทุกงานย้ำนะ ทุกงาน นะคะอ่ะเวลาคุณครูเรียกตอบก็คือตอบคำถาม จริงไหมหงทำสามสิ่งที่ครูปุ้ยพูดไหมคะ
ค่ะ
อ่าใช่ไหมหนูทำอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมคะ มีแต่งานที่คุณครูสั่งถูกต้องไหม อ่าแล้วก็ตอบในออนไลน์ แล้วก็ถ่ายรูปงานส่ง หรือทุกคุณครูให้อัดคลิปวิดีโอส่งอ่ะคุณครูจะเห็นหงอ่ะส่ง ตลอด แล้วไม่ค่อยเห็นหาย แอหลิวดีดี้นาเดียอ่ะคุณครูจะจำคนที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ได้ ส่วนดีดี้นาเดียครูปุ้ยไม่ถาม เพราะโดยปกติเขาเรียนที่โรงเรียน เขาจะเกรดเลเวลเนี้ยอยู่แล้ว นะคะ จริงๆอ่ะมีเท่านี้ คือคุณครูจะฝากเด็กออนไลน์ไง ถ้าหนูหายไป นะคะมันจะส่งผลต่อการเรียนของหนูหนูไม่เข้าเรียนย้ำที่อยู่ที่นี่ด้วยนะคะไม่เข้าเรียนคะแนนหนูก็ เราไม่ส่งงานหนูก็จะไม่มีคะแนนตรงนั้น พอมันคะแนนไม่ถึง เอ๊ะมันจะค้างครูไป ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมเอ่ย มันเป็นอุปสรรคมากเลยทุกคน หนุ่มๆของเราที่อยู่เนี้ยนั่งเรียนเรียบร้อยมากเลยทุกคน เป็นโมเมนต์ที่น่ารักเดี๋ยวถ่ายรูปไปให้ดูนะคะ <laughs> แต่งตัวเรียบร้อยมาก <laughs> เพื่อนขำเพื่อนขำ อ่า นั่นแหละอ่ะเขาน่ารักนะคือรู้ตัวเองว่าฉันต้องมาโรงเรียน อืม เป็นอะไรที่น่ารักรู้ว่าต้องมาโรงเรียนเพราะต้องทำให้ตัวเองจบนี่แหละ ที่เหลืออยู่ที่บ้านก็ต้องคิดแบบนี้เหมือนหกคนที่มาด้วยนะ หกคนที่มา จะโดนครูปุ้ยจ้ำจี้จ้ำไชพูดเช้าพูดเย็นครูปุ้ยจะแวบขึ้นมาดูเรื่อยๆเราจะเห็นเพื่อนเราจบไปพร้อมกับเรานะคะ <laughs> นาเดียอยากหน้า เดี๋ยวชั่วโมงที่สอง เป็นวิชา ของคุณครูใช่ไหม การบ้านเสร็จไหมคะ ทำได้ไหม อ่ะถามหกทับหนึ่งไม่ได้ใส่หน้า โอเคยากใช่ไหมคะ ยาก อ่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะ ขึ้นแบบฝึกหัดตัวใหม่ ของวันนั้นคุณครูสอนหกทับสอง หกทับสองหงจุนกุมหัวเลยบอกว่ายากมากนะคะอันนั้นยากจริงคือถ้าฐานความรู้เดิม มันมันมันไม่มาต่อยอดอ่ะมันก็จะไปเรื่องนั้นยากอยู่เหมือนกันเดี๋ยวครูปุ้ยทวนให้อาจจะมีการบ้านสั่งพวกเราพวกเราพยายามทำนะทำผิดไม่เป็นไรแต่ขอให้ทำนะคะแล้วก็ส่งมา ครูปุ้ยจะเร่งเนื้อหาม หก ทั้งหมดเลยให้มันจบเพราะเราจะสอบกลางภาคก่อนน้องๆประถม อ่าเพราะเราจะสอบกลางภาคก่อนแล้วพวกเราจะสอบปลายภาคก่อนพวกเราจะจบก่อนน้อง ทุกระดับชั้นในในในโรงเรียน เพราะเดือนมีนาทั้งเดือนพวกเราต้องเดินเข้าระบบ ที แคส เท่ากับว่าระยะเวลาเรียนของกลางภาคพวกเราจะน้อยกว่าน้องนะ เราจะสอบอาทิตย์ที่เป็นคริสต์มาสอะค่ะคริสต์มาสเราจะไม่ได้หยุดนะ ปกติเราจะหยุดอาทิตย์ที่เป็นคริสต์มาสใช่ไหมอ่ะคราวนี้อาทิตย์ที่เป็นคริสต์มาสอะช่วงยี่สิบกว่าๆนะคะเดือนธันวาจะเป็นช่วงสอบของนักเรียนม หก หนูจะไม่ได้หยุดนะม หก เราจะสอบกลางภาคสัปดาห์นั้น แล้วก็เรียนไปอีกสักไม่กี่สัปดาห์ อ่ะเราจะไปสอบ พวกหนูต้องจบกุมภานะคะ เราจะสอบเร็วกว่าแล้วพอเดือนมีนาทั้งเดือนน่ะคือหนูเตรียมตะลุยสอบ ที แคส ทุกรอบได้เลย แก๊ส แพท เก้า สาม อะไรที่เขาเปิดสอบน่ะหนูตะลุยสอบทั้งเดือนเลยค่ะดังนั้นน่ะ ทุกคนที่ซ่อมอะค่ะทุกคนที่ซ่อมนะ ทั้งของเก่าของใหม่หนูจะมีระยะเวลาในการซ่อมน้อยลง ครูปุ้ยถึงเร่งพวกหนูเรื่องนี้มันจะน้อยลงจริงๆหนึ่งครูปุ้ยเป็นห่วงตรงที่เราจะต้องเรียนด้วย แล้วเราจะต้องทำงานซ่อมด้วย แล้วเวลามันน้อยลงอะค่ะตีไปประมาณ ห้าสัปห้าถึงหกสัปดาห์เองลูก อ่ะเราก็สอบ แล้วก็หนูเรียนไปอีกแป๊บหนึ่งหนูก็จะสอบปลายภาค ครูปุ้ยถึงอยากจะฝากทุกคนเลยนะทั้งในหน้าจอทั้งในห้องเทอมเนี้ยเราไม่ติดอีกได้ไหม ไม่งั้นพวกเราจะหนักมากเลยนะ แล้วคือมหาวิทยาลัยมันเปิดสิงหาก็จริง แต่มันจะทำให้หนูต้องมาตามซ่อมของเก่าอ่ะ จริงๆแล้วพวกหนูสามารถไปเรียนเทอม S ได้เลยนะรู้จักเทอม S ไหมคะเทอม S ก็คือเทอมซัมเมอร์เช่นครูก็ยกตัวอย่างเจ๋งจะเข้าเจ๋งจะเข้ามกรุงเทพสมมตินะ เจ๋งซ่อมแล้วเพราะเจ๋งติดแค่ตัวเดียวแล้วเทอมนี้เจ๋งไม่ติดแล้ว อืม แต่ถ้าเจ๋งติดอีกสมมตินะเทอมนี้ไปติดอีก มันจะทำให้เราจบช้า แล้วเรามาซ่อมได้ค่ะ ซ่อมช่วงก่อนที่มหาวิทยาลัยจะเปิดแต่มันจะไปชนกับเทอม S ของพวกหนู เช่นเทอม S ของพวกหนูไปเริ่มเมษาสมมตินะคะเขาให้เป็นหนูไปเรียนเทอม S คือเทอมปูพื้นนะเมษา เนี่ยมันจะเวลามันจะตีกันแล้ว เพราะว่าบางมหาวิทยาลัยจะปล่อยให้พวกหนูเรียนปรับพื้นก่อน นะคะเปิดเทอม S ให้หนูเรียนก่อน เช่นเทอม S ปูพื้นฐานทางด้านภาษาอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นวิชา base หลักของคณะนั้นๆหนูอาจจะต้องเข้าไปเรียนก่อนที่จะเปิดเทอมใหญ่จริงๆก็มีเหมือนกัน นะคะดังนั้นน่ะพยายามเคลียร์ตัวเองให้ smooth ที่สุด โดยเฉพาะม หก นะโดยเฉพาะม หก คือเราแทบจะไม่เหลือเวลาเลยลูก ดังนั้น ในที่นี้ที่นั่งอยู่ อ่ะไม่ติดไม่ติด เดี๋ยวดูหน้าดูชื่อก่อนนะคะ อ่ะอันนี้รอด อ่ะที่เนี่ยที่มีในเนี้ยจะไม่ติดจะห่วงหนุ่มๆที่อยู่นี่ ดังนั้นคนที่อยู่ในหน้าจอเนี้ย จะต้องไม่ติดเทอมนี้ เลย นะคะ ส่วนคนที่ได้เกรดดีๆ หนูก็คงเกรดดีๆ เพื่อเอา จี แพ็ค ของหนูยื่นระบบ ที แคส นั่นแหละ ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะว่าค่าน้ำหนักของ จี แพ็ค อะเมื่อคิดเป็นคะแนนออกมา เมื่อเมื่อปีการศึกษาที่เขายังไม่ได้ปรับระบบ ที แคส ใหม่นักเรียนรู้ไหมถ้านักเรียนเรียนได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ทุกเทอม จี แพ็ค คิดค่าน้ำหนักออกมานักเรียนจะอยู่ที่ หกพัน คะแนนเลยนะ ถือว่าเยอะมากเลยนะคะ เยอะมากเลย ถ้านักเรียนได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ หรือนักเรียนได้ สามจุดแปด สามจุดเก้า คะแนนก็จะ drop ลงมา ถามว่ามันช่วยไป เขาเรียกไปดันคะแนนการสอบเราได้ระดับหนึ่งเลยนะ เช่นคณะนั้นต้องการ สองหมื่น คะแนน นักเรียนคิดว่านักเรียนได้ หกพัน เยอะไหมคะ แล้วนักเรียนก็ไปสอบเพิ่มเยอะนะครูปุ้ยคิดว่ามันเยอะมากเลยนะคะ มันก็จะไปช่วยเบาในเรื่องของการทำข้อสอบได้ระดับหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยว ครูปุ้ยจะปล่อย เวลาพักนักเรียนหน่อยนึง มีใครจะมีคำถามอะไรไหมคะ เนี่ยชั่วโมงนี้ถามเลย เพราะหลังจากนี้เราจะเรียนกัน แล้วนักเรียนจะไม่ค่อยมีเวลาถาม ยกเว้นคาบโฮมรูม นะคะ ซึ่งคาบโฮมรูมมันจะ short ลง จากที่เราเคยโฮมรูมยาว มันจะเหลือเพียงแค่กี่นาทีอะตอบตารางใหม่ค่ะ ตารางใหม่เหลือโฮมรูมกี่นาที เท่าไหร่คะ ทำไมตอบไม่เหมือนกัน กี่นาทีที่รัก ดีดี
สิบนาทีค่ะ
ไม่ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ สิบนาทีมันจะน้อย แล้วเราจะไปเจอกันอีกทีคือคาบแนะแนว สำหรับม หก ซึ่งหลายคนก็ ไม่ได้เข้ามา join class นะคะระวังครูปุ้ยปล่อยติดแนะแนวมผนะคะ
อืม
ไม่มีเกรดแต่ครูปล่อยติดมผ
นี่มันอะไรวะเนี่ยเขาคุยอะไรกัน
อะไรคะ มีใครมีมีคำถามอะไรไหมคะ อะไรเอ่ย อ่ะ ไม่มีใช่ไหม เดี๋ยวเราเริ่มคาบแรกตอนกี่โมง คน ทุกคน save ตารางใหม่ ตารางใหม่จะถูกเปลี่ยนเวลา ล่าสุดนะคะ แล้วลิงก์อันใหม่ที่ครูปุ้ยส่งไป มันจะมีการเปลี่ยน ทุกคนอย่าไปเข้าลิงก์เดิมนะคะ เดี๋ยวเข้าเรียนไม่ได้นะ เปลี่ยนใหม่หมดเลย คาบแรกของเรามันจะจบที่เก้าโมง คาบที่สองจะเริ่มเก้าโมงถึงเก้าโมงห้าสิบ นะคะ อ่ะแล้วก็ยาวไปจนถึงคาบที่เก้า นะถึงคาบที่เก้าแล้วมันจะมีช่วงพักเบรกอะค่ะแล้วก็พวกพักกลางวันมันจะมีมาคั่นระยะให้เราหน่อย นะคะดังนั้นปรับตัวนิดนึงในเรื่องของเวลาใครที่ตื่นสายที่มันเคยไปสตาร์ทที่แปดโมงครึ่งหนูเริ่มเร็วหน่อยส่วนนักเรียนที่มาโรงเรียนส่วนใหญ่เพื่อนก็จะมาให้ครูเห็นหน้าน่าน่าจะมาทันเดี๋ยวเราคุยเรื่องเวลากันมาโรงเรียนใหม่ นะคะหนุ่มๆ The Gang ของคุณครูอ่า แล้วก็ The Gang ที่อยู่ที่บ้าน ตอนนี้เปิดมากี่สัปดาห์แล้วลูก เปิดออนไลน์มากี่สัปดาห์พี่รัก สองสัปดาห์มีคนที่ไม่เข้าเลย ยังมีเลยนะ ไม่เข้าเลยแล้วก็พวกที่ลาค่ะ ลากิจอ่ะย้ำลากิจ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  มันจะ ถูกเป็นลักษณะแบบเช็คขาดนะสามลากิจเป็นขาดอย่างเงี้ยนะคะหนูพยายามอย่าลากิจบ่อย หนึ่งมันจะทำให้หนูตามเนื้อหาไม่ทันสองถ้าหนูลากิจบ่อยถ้าวันนั้นมีงาน อ่ะเด็กที่อยู่ที่นี่ด้วยนะคะมีงานหนูเรียนเก้าวิชาต่อหนึ่งวันงานเยอะไหม เยอะหนูจะท้อใจในการทำงาน หนูจะตามงานไม่ทัน พอมันตามงานไม่ทันหนูก็จะใช้วิธีการไม่ทำและคะแนนหนูก็จะไม่มี นะคะอย่างเด็กหลายคนเทอมที่ผ่านมาเคยเรียนได้ดีมากเลยนะ ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ก็เคยแต่ไม่เข้าเรียน พอไม่เข้าเรียนแล้วไม่พอไม่ส่งงาน เกรดที่มันเคยจะคิดจะได้เป็น สี่จุดศูนย์ มัน drop ลงมาเลยอ่ะ ก็มีเหมือนกันเคสนี้ก็มีนะคะส่วนคนที่เข้าเรียนตอบคำถามส่งงานครบพวกครูช่วยอยู่แล้วลูก อืมพวกครูช่วยพวกหนูอยู่แล้วนะคะขอให้แบบมีปฏิสัมพันธ์เนี่ยให้เปิดกล้องเปิดตอบคำถามตอบให้ทำงานแล้วก็ส่งให้ตรงเวลายังไงมีคะแนน เพราะสถานการณ์มันเป็นแบบเนี้ยพวกครูก็ไม่ได้แบบหูหนูจะต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่นะคะทุกคนนะพยายามบังคับตัวเองให้ได้นะฝากหน่อย นะคะเดี๋ยวครูปุ้ยอาจจะให้เตรียมตัวเข้าเรียนในชั่วโมงที่สองนะคะแล้วก็เข้ามาเจอกัน ครูปุ้ยอาจจะเปิดเป็นสองจอจอหนึ่งคือไปหาพวกหนู อีกจอหนึ่งครูปุ้ยจะใช้ iPad ขึ้นสไลด์ให้หนุ่มๆครูปุ้ยอาจจะหายไปจากหน้าจอบ้าง <laughs> อาจจะ move ไปหาเพื่อนๆบ้างนะคะไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าตอนนี้เรามีทั้งออนไลน์และ onsite อ่ะจะได้รู้ไว้ว่าถ้าครูปุ้ย move ออกจากหน้าจอไปครูปุ้ยเดินไปหาหนุ่มๆค่ะเดินไปอธิบายหนุ่มๆแล้วจะกลับมาหาพวกหนูโอเคไหมคะใครมีคำถามถามเลยเพราะเรื่องที่เรากำลังเรียนอยู่มันค่อนข้างยาก ถ้าฐานเราไม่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 แน่นมาตั้งแต่แรกมันก็จะต่อยอดยากนะคะครูปุ้ยเลยยังไม่อยากจะลงข้อสอบจ๋าเลยเพราะมันจะเกิดความเครียดเพราะว่า ถ้าลงข้อสอบจ๋าเลยอ่ะมันคือแบบ อย่างอย่างที่บอกถ้าเหมือนพื้นฐานเรามาไม่แน่นพอลงข้อสอบมันก็จะมีได้แค่ไม่กี่คนที่เหลือจะนั่งแบบนิ่งเลยค่ะ นิ่งสตันเหมือนถูกสะกดจิตเอาไว้ทั้งชั่วโมงก็มีนะคะเอ๊ะเขาคุยอะไรกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะเดี๋ยวจะพยายามแทรกให้นะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะให้ออกมีใครจะถามอะไรครูปุ้ยไหม มีไหมคะ มีไหมเอ่ยไม่ถามเลยเหรอ ไม่มีคำถามไม่สงสัยอะไรเลยเหรอคะอ่ะหนุ่มๆถ้าถามอะไรครูปุ้ยไหมคะ ถามมาเลยไม่ต้องเขินเพื่อนหรอกถามมาเลย <laughs> หน้าตาคือแบบว่า บอกไม่ถูกอะนักเรียน <laughs> เพื่อนขำ <laughs> มันมีคนไม่เข้านะเนี่ย มีแค่สิบเจ็ด สิบหกคน สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดคนตอนนี้มีเข้าเรียนยี่สิบเอ็ดคน จากนักเรียนเกือบสามสิบคน นะคะ อ่าวันไหนฉีดวัคซีนลูก วันที่หนึ่งเจอกันกี่โมงคะ บ่ายโมงเหรอบ่ายโมงนะเขาเลิกฉีดไปแล้วค่ะที่รัก <laughs> บ่ายโมงเลยเหรอเจอกันที่หน้าศาลากลางที่เดิมกี่โมงคะอ่ะเด็กออนไลน์เด็กออนไลน์เด็ก onsite เที่ยงเที่ยง ตรงเวลานะครูปุ้ยจะนัดเที่ยงนะวันนี้ รอบนี้เที่ยงนะคะเตรียมเอกสารให้พร้อมอาถามในแก๊งนี้ก่อนวันนั้นมีใครได้เข็มเดียวไหมเพราะติดโควิดแล้ว คุณหมอให้แค่หนึ่งเข็มมีไหมคะ ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีสักคนเลยเหรอมหก ใครที่ไปหลังเที่ยงหรือหลังบ่ายโมงแล้ว พวกครูพาเดอะแก๊งเข้าไปทั้งหมดจะไม่รอเลยนะคะเราจะเข้าพร้อมกันเซตเดียวมันมีนะเมื่อ คุณครูพาเด็กไปที่หอวัง แล้วมันมีนักเรียนที่ไปสาย ไปไม่ทันนะคะคือไปสายมากๆไปไม่ทัน พยาบาลเขาฉีดคนสุดท้ายเสร็จเขาเก็บอุปกรณ์ใส่กระเป๋าเดินทางกลับโรงพยาบาลเลยค่ะ เขาไม่รอเรานะคะเพราะเขามีคือเด็กๆต้องทำความเข้าใจเขามีนอกสถานที่ เขาไม่ได้ฉีดแค่ให้พวกเราแล้วรอพวกเราที่เลทเข้าใจไหมลูกดังนั้นอ่ะเขาจะต้องออกนอกสถานที่ไปปทุมวิไลไปหอวังไปอะไรอย่างเงี้ยด้วย นะคะดังนั้นเรื่องของเวลาสำคัญแล้วครูปุ้ยจะเอาเซนโยเซฟเข้าพร้อมกันทุกคนของมัธยมปลาย นะคะเราจะเข้าพร้อมกันเหมือนเซตที่แล้วเพราะฉะนั้นคุณครูขยับเวลาให้จากที่นัดพวกเรา สิบเอ็ดโมงคุณครูขยับเป็นเที่ยง เที่ยงเราจะเจอกันเอกสารต้องครบนะคะที่เดิมนะที่เดิมแต่คุณพวกคุณครูจะไปรอพวกหนู นะคะที่นั่น หนูเตรียมเอกสารให้ครบเอกสารฉบับที่ผู้ปกครองเซ็นพวกครูจะเป็นคนถือไปให้ แต่หนูเตรียมอะไร เงียบเตรียมอะไรเด็ก onsite บัตรสีชมพูบัตรสีชมพูคือบัตรนัด กับ สำเนา สำเนาบัตรประชาชนเซ็นสำเนาถูกต้องไปเลยนะคะอ่ะออนไลน์เข้าใจไหมคะ เราต้องแยกเวอร์ชันกันนะคะ ตอนนี้ทุกคนเรามีออนไลน์และ onsite on demand <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเจอกันค่ะภาษาอังกฤษค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับ